กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่ยี่สิบสี่ บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้าพศิน ทรัพย์แสงสีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดจุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคโมกขทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละตะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะ ระวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอะยัมปทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติกะปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอะทะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกะปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคถาภาเสยมติ อะทะโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาตคะอาคตมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติ อะทะโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะทะโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอะทะโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติเสยยถาปิ มยหังเอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตติยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปสันนมนาวิลา ภิญโญปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัตเว ตะโตอามันจะ ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อะมานุสานะทัสสนัง อเปเกสะตะมัทธขุง สหัสสัง อะทะสัตตริง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมานุสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตะสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสะหัสสายักขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรุปา ปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตารโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิลุลโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมติสังทตารโถทักขิเนนาวิลุลหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสทามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุปิโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมภลัสสะตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพพาติชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะ สตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวลาหกา วสูนังวาสโวเสโถ สกโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชะละมัคคิ สิกขาริวะ อริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายาสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารักขชามิสกาจะยะสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปวุทธชาติมัคขีลัง โอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสสะพรัมหมะโลกานังมหาพรัมหมาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพรัมหมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอทะคันนหัตถพันธทราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรธะมาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันนหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิจุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโท อะสะยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินจยุงสพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ ขออนุญาตจบ อี พี หนึ่ง นะครับ บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ด จบ อี พี หนึ่ง นะครับ